สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นอกลู่สุดท้ายครับไปดูเมืองเก่าเล่าความหลังที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณประยูรรัตนเสนีครับ ไปเยี่ยมชมตลาดวัฒนธรรมที่ถนนวัฒนธรรมครับ มีแต่ของเก่าทั้งนั้นครับ ขนมก็เป็นขนมโบราณของคนรุ่นเก่าครับ เด็กรุ่นใหม่บางทีก็ไม่รู้จักขนมแบบนี้นะครับ ฝรั่งชอบคนไทยก็ชอบ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าของเก่าเหล่านี้เป็นของมีค่า มีเสน่ห์ครับทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตะกั่วป่า แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านชิโนโปรตุเกสครับก็บอกว่าเป็นบ้านเก่ามากเป็นร้อยปีครับ เข้าไปแล้วเต็มไปด้วยของเก่าครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับ ตู้เซฟ เป็นไม้ครับ กระเป๋าเดินทางก็เป็นไม้ ภาชนะใส่อาหารครับถ้วยโถโอชามปิ่นโตคนอายุต่ำกว่า40 ปีอาจจะไม่คุ้นเคย และนี่ครับท่านผู้ว่าเห็นเข้า ไม่ทราบว่านี่คืออะไร ผู้ว่าอายุใกล้60แล้วแต่ว่าของชิ้นเนี่ยครับต้องอายุ70 ปีขึ้นไปจึงจะคุ้นเคยหรือจึงจะเคยใช้ เนี่ยครับเป็นกางเกงในผู้ชายนะครับ มีขาซ้ายข้างเดียวขาขวานั้นต้องติดกระดุมก่อนครับจึงจะเป็นขาขวา และถุงตรงกลางเนี่ยครับท่านผู้ว่าสงสัยว่าเอาไว้ใส่อะไร ตอนแรกเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ว่าคิดว่าเอาไว้ใส่สัญลักษณ์ของความเป็นชาย แต่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ใช่ครับเอาไว้ใส่แหวนเศษสตางค์หรือว่าของมีค่า เวลามาว่ายน้ำเล่นน้ำครับกลัวแหวนกลัวนาฬิกาจะหล่นหายก็ถอดใส่ถุงอันนี้ครับ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ไอตอนแรกผมนึกว่าไว้สำหรับเวลาจะไปยิงกระต่าย แต่นั่นรอบ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
กางเกงในรุ่นนี้ชายไทยที่อายุต่ำกว่า65 ปีหรือต่ำกว่า70 ปีไม่เคยใช้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่